สหายดนตรีมิวสิคครับผม อ่าวันนี้เราอยู่กับกีตาร์ไฟฟ้ากัน เดี๋ยวให้ดูก่อน ตัวนี้ เอส ที สวยมาก นี่ Martinlee ST สามสิบแปด นะครับผม สวยมาก ไซส์มาตรฐานตัวนี้เป็นรุ่น สามสิบแปด นี่ เป็นลายไม้รุ่นนี้ผมจะคัดมาแต่ลายไม้นะครับผม เพราะว่ากีตาร์ไฟฟ้าลายไม้มันค่อนข้างจะหายาก ส่วนใหญ่ก็จะมีสีทั่วไปมันก็จะมีพวกสีดำ sunburst ทั่วไป แต่ว่าผมไม่ได้เอามานะ รุ่นนี้มีแต่ลายไม้ คัดสวยๆมาทั้งนั้นเลย โชว์ลายไม้ครับผม ลายไม้แต่ละตัวจะแตกต่างกันไป สวยมากตัวเนี้ย ได้ไปคุ้มเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดูก่อน อ่า single coil นะครับผม ตัวเนี้ยซิงซิงซิงโอเค อ่า แก๊กสอง แก๊กกลางนะครับผม มือใหม่ๆไม่ควรพลาดนะ รุ่นพวกนี้งานดี คอเล็กด้วย คอถือว่าเล่นดีมากเลย มาตรฐานเลย แก๊กสุดท้าย อ่า เสียงดีนะ ตัวนี้ใช้ได้อยู่ คุ้มค่ากับราคาดี บนห้างอะขายแพงกว่านี้อีก ตัวนี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย รวมส่งนะครับผม โชว์ลายไม้สวยมากเลย นี่ ท่านใดที่ราคานี้ผมให้รวมส่งไปเลย สองพันเจ็ดร้อย ถ้าเกิดว่าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีกแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อ่ะ ถ้าเป็นไปได้มัดจำ มัดจำแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เหลือก็จ่ายปลายทางได้เลย ถ้า ถ้าเป็นไปได้นะ เพราะว่าที่ให้เก็บเอ่อ เพราะว่าที่ให้เอ่อมัดจำเพราะว่าเกรียนมันสั่งของเยอะ <laughs> อันนี้ต้องเข้าใจ แต่ไม่เป็นไรผมก็เข้าใจลูกค้าเหมือนกัน โอเค ตัวเนี้ยเสียงดีใช้ได้เลยคุ้มค่ากับราคา สองพันเจ็ดร้อย ครับผม คุ้มค่ามาก เดี๋ยวเรามาฟังเสียงแตกกันดูก่อน ปึ๊บ กีเอ่อกีตาร์ตัวเนี้ย เดี๋ยวให้ฟังเสียงจีก่อน อันนี้เปิดหมดแล้วนะ เรื่องกีตาร์ไฟฟ้าอาการจีอ่ะมันมีปกติของกีตาร์ไฟฟ้าเลย ถ้าใครไม่จีอันนั้นคือผิดปกติแล้ว อันเนี้ยเสียงจีเนี่ยครับ ลองฟังเสียงดู เนี่ย แก๊กบน มันจีแต่ว่ามันไม่จีเยอะ จีนิดเดียว อ่า แล้วทีนี้เรามาเปิดเอฟเฟกต์กันดู อันนี้คือเปิดเอฟเฟกต์แก๊กสองแก๊กสามเนี่ยอาการจีนิดเดียวมันเป็นปกติของกีตาร์ไฟฟ้านะอันนี้เราต้องทำความเข้าใจบางคนซื้อไปแล้วบางทีเสียงจีมากอันนี้มันขึ้นอยู่กับตู้แอมแล้วนะอ่ากีตาร์ไฟฟ้ามันจะจีปกติของมัน อันนี้คือเปิดเอฟเฟกต์ไว้นะมันจะถ้าเปิดเอฟเฟกต์อ่ะมันจะจีกว่าที่เราปิดเอฟเฟกต์อ่าแต่ว่ามันก็ไม่เยอะไม่มีเสียงรบกวนพอเวลาจับพอเวลาจับหัวกีตาร์ปุ๊บมันก็จะหายไปนิดเดียวมันก็อาการจีมันจะน้อยลงโอเค อันนี้เป็นเสียงแตกเสียง เพราะว่าตอนที่ผมใช้เสียงแตกกับตู้แอมอ่ะมันอาจจะไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่แต่จริงๆถ้ามีเอฟเฟกต์ก้อนละเอียดอ่ะมันจะเสียงมันจะออกมาดีมากเลยกีตาร์ไฟฟ้าเสียงดีไม่ดีขึ้นอยู่กับตู้แอมด้วยนะครับผมอันนี้เป็นส่วนหลักเลยโอเค ตัวนี้น่าเล่นมากสำหรับคนมือใหม่ๆหรือว่าจะเอาไปนักดนตรีเอาไปซ้อมๆมือได้นะครับผมได้เลย ตัวนี้มีกระเป๋าสายแจ็คอุปกรณ์เหล็กขันคอให้แล้วก็คันโยกให้อันนี้ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ให้กับ ลูกค้าที่พร้อมโอนรวมส่งไปเลยราคานี้ถ้าเก็บปลายทางก็บวกเพิ่มอีกแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยตัวนี้ยอมรับเลยว่าสวยจริงของมึงเข้ามานะครับผมแล้วก็ได้มาไม่เยอะด้วยสีนี้ได้มานิดเดียวเองหมดแล้วก็คือหมดเลยนะครับผมโอเค